โอ้ย ไม่น่าเลยกู
ทำไมไม่เช็ดตัวให้แห้งก่อนอ่ะ เดี๋ยวพื้นก็เป็นคราบน้ำกันพอดี
สรุปเป็นห่วงพื้นมากกว่าผัวนี่คุณไม่คิดจะถามผมเลยเหรอว่าทำไมผมตัวเปียกขนาดนี้เนี่ย
แล้วคุณไปทำอะไรมาล่ะถึงได้ตัวเปียกแบบนั้นน่ะ
ถ้าไม่คิดจะถามไม่สนใจกันตั้งแต่แรกนะก็ไม่ต้องถาม
นี่เดี๋ยวก่อน นี่คุณเป็นอะไรคุณชัด ฉันถามก็ว่าไม่ถามก็ว่า ฉันนี่มันทำอะไรไม่เคยถูกต้องไม่เคยดีในสายตาคุณเลยใช่ไหมคุณชัด
แล้วคุณเป็นอะไรจะเอายังไงเดี๋ยวผมถูพื้นให้ก็ได้โอเคไหม
อย่ามาทำท่าทางแบบนี้กับฉันนะ ทำไม ฉันมันน่ารำคาญมากนะหรือไง
นี่ผมไม่อยากทะเลาะกับคุณแล้วนะผมเหนื่อยอ่ะคุณจะเอายังไงก็ว่ามา
ฉันไม่ได้ต้องการอะไรทั้งนั้นน่ะ ฉันแค่ต้องการให้คุณน่ะ สนใจเรื่องในบ้านบ้าง คุณรู้ตัวไหมล่ะ ว่าคุณไปก่อเรื่องอะไรไว้อะ
ผมไปก่อเรื่องอะไร
ก็เรื่องของตอมกับตองไง คุณสัญญาฉันสดิบดีว่าคุณจะแก้ไขเรื่องที่โรงเรียนให้เรียบร้อย แล้วดูสินี่อะไร คนเขาลือผิดๆกันไปทั่ว ว่าลูกของเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นเด็กขี้โกง ทั้งที่ตอมไม่ได้ทำอะไรด้วยเลยอ่ะ
ผมไปคุยกับครูให้แล้วไง แต่คุณจะให้ผมไปห้ามคนอื่นเขานินทาไปห้ามขี้ปากชาวบ้านเขาได้ยังไง
ก็เพราะว่าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ไง คุณไม่เคยสนใจไม่เคยแคร์ความรู้สึกของฉันกับลูกเลย ว่าฉันจะรู้สึกยังไงที่มีพ่อและมีผัวแบบนี้ คุณเคยถามฉันสักคำไหม ว่าฉันจะรู้สึกยังไง ฉันเป็นเมียของคุณนะ แต่คุณไม่เคยให้เกียรติฉันในฐานะเมียเลย สายตาที่คุณมองฉันเนี่ย คุณมองฉันเหมือนกับว่าฉันเป็นแค่ผู้หญิงที่น่ารำคาญคนหนึ่งก็เท่านั้นเองอะ
คุณพานไปใหญ่แล้วปาน คุณเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าเรื่องในบ้านเนี่ยคุณจะจัดการทั้งหมด แล้วยังไงอยากแสดงความเก่งแต่พอมีปัญหาคุณโยนมาให้ผมทุกที ขอโทษนะคุณจะให้ผมรู้สึกยังไงถ้ามีเมียจู้จี้ขี้บ่นอยู่แบบเนี้ย
ก็ที่ฉันเป็นแบบนี้ เพราะฉันต้องการเรียกร้องความสนใจจากคุณไง ฉันต้องการให้คุณฟังฉันบ้างหรือมองฉันบ้างแต่คุณไม่เคยสนใจเลยสักนิดนึงอะ
เนี่ยนะวิธีเรียกร้องความสนใจของคุณ คุณรู้บ้างไหมว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันน่ารำคาญผมเบื่อทุกครั้งที่คุณบ่นเบื่อเบื่อจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย
ฉันไม่น่าเลย ฉันไม่น่าท้องกับคุณเลย ฉันควรจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ถ้าฉันไม่พลาดท้องอ่ะ ฉันก็จะได้ไม่ต้องแพ้ท้องแล้วทำงานพลาด กลายเป็นคนที่สมรู้ร่วมคิดคดโกงเงินบริษัท ไม่ต้องโดนเขาไล่ออก แล้วต้องกลายมาเป็นแม่บ้านที่ไร้ค่าที่ผัวไม่เคยสนใจแบบนี้
ผมก็เหมือนกันผมไม่น่าพลาดเมาไปนอนคุณเลยไม่งั้นชีวิตผมคงมีความสุขมากกว่านี้ไม่ต้องมาทนอยู่กับเมียที่ไม่ได้รักอยู่ทุกวันนี้หรอก
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไป กลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันเจียนตายก็ยังจะ